โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายซี่ทุกคนครับจำ mod คุณภาพอย่าง mod Bloodbath ได้ไหมครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาไม่สิประมาณชั่วโมงนึงแล้วมั้งได้มี mod ใหม่อัปเดตขึ้นมาชื่อว่า mod Tricky But Bad จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย งานก๊อปเกรด A ต้องมา ที่ไหนสักแห่งในเนวาดาโอ้โห boyfriend ยังคงคุณภาพเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โหดูไม่น่ากลัวเลย ภาพแบบ โปรแกรม Paint นี่มัน
3, 2, 1, go.
โอ้มาละมาละ มาแล้วทุกคน เตรียมฟังให้ดี mod ในตำนาน <laughs> คอแตกไหมเนี่ย โอ้ โห คอแตกไหม tricky เสียงสดนะเนี่ย โอ้ เส้นเสียงระเบิดแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มีชีวิตอยู่ไหมคนร้องเนี่ย จะไม่มีสมาธิเพราะเสียงแกนี่แหละ งะ เฮาะ
3, 2, 1, go.
นี่ล้างถอดหน้ากากอ๋อดูฟุ้งฟริ้งจัง ดูไม่น่ากลัวเลย โอ้โอ้ เสียงหล่อ โอ้เสียงหล่อเนี่ย อืม อืม โอ้ โห โอ้ เฮ้ยเสียงหล่อทุกคน tricky เสียงหล่อ เออ อืม โอ้โอ้ โอ้โอ้โหเสียงสดอือหือ อืม เอ๊ะเหมือนเสียง boyfriend เปลี่ยนด้วยนี่ เปลี่ยนคนหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอ้ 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 นี่ boyfriend เปลี่ยนคนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มีอีกไหม จะแบบว่าเอาเหมือนทุกอย่างไหม Do not kill the car the car kill you โอ้ไม่เหมือนกันได้เลย แกไม่ฆ่าตัวตลก ตัวตลกจะฆ่าแก โอ้โห สุดยอด <laughs> นี่มันผลงานคุณภาพ โอ้โห มีไฟเหมือนกันเดะเลย To be continue เล่นแล้วรู้สึกอยากเห็นตัวเต็มเวอร์ชั่นด่านต่อไปจริงๆเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับ mod Tricky But Bad ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.